สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hope ที วี Southeast Asia นะคะ หนูนางสาวธนิชาวัฒนสุธรค่ะ วันนี้เราก็จะมาแบ่งหัวข้อเรื่อง อย่าล้มเลิกง่ายๆนะคะ เตยก็มีบทความหนึ่งที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนฟังก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันค่ะ บทความนี้ก็ได้กล่าวว่า อย่ากลัวที่จะล้มเหลว อย่ากลัวที่จะแตกต่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพยายามจงเตรียมใจไว้ว่ามันจะล้มเหลวได้เสมอ ก็เป็นบทความที่เตยชอบมากเลยและเราก็ได้ไปอ่านและพบเห็นนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนลองจำไว้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างและจะล้มเหลว แต่หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอยู่นั้น มันจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาและความล้มเหลวเข้ามาอยู่เป็นช่วงๆ อยู่พักๆอย่างแน่นอน สิ่งที่เตยกำลังจะบอกและสื่อให้กับทุกคนในวันนี้ก็คือเมื่อเรามีเป้าหมาย หรือสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของการงาน เป้าหมาย หรือสิ่งที่เราต้องการทำให้มันสำเร็จ จงทำมันอย่างสม่ำเสมอ จนกลายเป็นนิสัยนะคะ เมื่อเราทำอย่างสม่ำเสมอจนกลายเป็นนิสัย มันจะเปรียบเสมือนภูมิต้านทานที่อยู่ในตัวเราค่ะ ที่แม้ว่าเราจะล้มสักกี่ครั้งก็ยังลุกขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนมีเป้าหมายสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำอยู่ อยากให้ทุกคนนั้นสู้และทำต่อไปนะคะ การที่เราทำซ้ำๆเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าสมมติเราเลือกที่จะทำ ทำแล้วก็หยุด และพักสักแป๊บ แล้วก็มาทำ พักสักแป๊บในหน้าที่นี้คือพักยาวๆหลายสัปดาห์แล้วก็กลับมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ช่วยให้ใกล้ความสำเร็จเลยค่ะอยากให้ทุกคนนั้นทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเป็นประจำ แบบนี้จะดียิ่งกว่านะคะ เช่นเดียวกันกับชีวิตของคริสเตียนของเราค่ะ ยามที่เรามีเป้าหมายสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำนะคะ ขอให้เราทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ และเมื่อเราพบเจอกับปัญหาอย่าลืมว่ามีพระเจ้าที่คอยอยู่เคียงข้างเราเสมอค่ะ ขอให้อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ และวันนี้เตยก็มีข้อพระคัมภีร์จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะอยู่ในอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ ได้กล่าวไว้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเลย เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา ก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดเกร็ดเล็กๆจากเรื่องที่เราได้แบ่งปันไปนี้ ขอให้ทุกคนสู้กับเป้าหมาย และทำมันซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัยนะคะวันนี้ Hope ที วี Southeast Asia ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ